เอ ที หนึ่งเก้าครับน้องแจน ยินดีด้วยนะครับผมอายุสิบห้าเกิดมาเป็นสาวดีดไห อ่ะแล้วหมายเลขต่อไปที่เข้ารอบครับ เอ ที เอ ที เอ ที หนึ่งแปดครับน้องฟลุ๊กครับ ถ้าจำไม่ผิดคนนี้มีหลากหลายอารมณ์ในการแสดงนะครับ และหมายเลขต่อไปครับ เอ ที เอ ที เอ ที ศูนย์เก้าครับน้องกาย และหมายเลขต่อไปครับที่จะเข้ารอบนะครับนั่นคือหมายเลข เอ ที เอ ที เอ ที สองสองครับน้องลิลลี่ กี่คนแล้วครับกี่คนแล้ว เท่าไหร่ครับ กี่คนแล้ว ถ้ารวม Popular Vote กี่คนครับสิบคนแล้วก็น่าจะพอแล้วใช่ไหมครับ <laughs> แต่ไม่พอครับเพราะว่า Popular Vote ถือว่าเป็น fast track เข้าไปเลยดังนั้นมีอีกหนึ่งหมายเลขที่จะเข้ารอบสิบคนนั่นคือหมายเลข เอ ที เอ ที สองหนึ่งครับน้องปอง ยินดีด้วยครับนี่คือสิบเอ็ดคนสุดท้ายที่จะเข้ารอบนะครับไปตอบคำถามนั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเข้ารอบนะครับผมก็ไม่ต้องเสียใจนะครับวันนี้คุณทำดีที่สุดแล้วขอเชิญน้องๆที่ไม่ผ่านเข้ารอบพักผ่อนด้านล่างเวทีก่อนได้นะครับแล้วก็ร่วมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องๆทั้งสิบเอ็ดหมายเลขที่จะ
เพราะการันตีได้แน่นอนนะครับจากยอดขาย new high กว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทจากเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ และยังเป็นคลินิกนะครับหนึ่งในสิบคลินิกที่มียอดฟิลเลอร์ใช้สูงสุดระดับประเทศติดต่อ
คำว่า beauty standard นะคะ ความหมายตรงๆของมันเลยก็คือมาตรฐานความงามถูกไหมคะ ซึ่งหนูมองว่ามาตรฐานความงามของหนูเนี่ยมีได้ในทุกๆคนนะคะ ทุกคนมีความงามในรูปแบบของตัวเอง ซึ่งคำว่า beauty standard เนี่ยก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตของน้ำเหมือนกันนะคะ ทั้งในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานค่ะ ซึ่งน้ำนะคะคิดว่าณปัจจุบันโลกของเราได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ความงามสามารถเสกได้นะคะ ด้วยอะตอมคลินิกค่ะ แฮชแท็ก
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ ความกลัวของกายนะครับ ความกลัวที่ลึกที่สุดในใจก็คือ สิ่งที่ทำให้แม่ผมเสียใจครับ ซึ่งผมเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนมาก จะสนใจแต่เรื่องของตัวเองครับ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองบ่อยๆ พยายามด้วยตนเองมาโดยตลอด ผมไม่สนใจเรียน นั่นเป็นสิ่งที่แม่ผมเสียใจมาก แม่เคยพูดกับผมว่า แม่ทำงานแทบตาย ทำไมไม่ตั้งใจเรียนเพื่อแม่เลย แล้ววันนี้ครับ ผมได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้ว ผมจะทำให้แม่เห็นว่าสิ่งที่ผมทำอยู่มันไม่สูญเปล่านะแม่ ผมจะทำให้แม่ภูมิใจ และผมจะเอารางวัลนี้กลับไปฝากแม่ และเปิดร้านอย่างที่แม่ต้องการให้ได้ครับ ขอบคุณครับ
เขาคือคนที่มีความรู้สึก เขามีความสวยในตัวเอง เขาเกิดมาที่จะเป็นตัวของตัวเอง เสน่ห์ของเขาคือตัวของเขา ไม่จำเป็นต้องแบ่งแยกเพศหรอกครับ ขอบคุณครับ
ความงามหรือความสามารถสิ่งไหนมีความสำคัญที่จะพาให้คุณไปถึงจุดมุ่งหมายได้ เพราะอะไร ฟังอีกครั้งนะครับ คุณคิดว่าความงามหรือความสามารถสิ่งไหนมีความสำคัญที่จะพาให้คุณไปถึงจุดมุ่งหมายได้ เพราะอะไร เชิญครับ
ค่ะหนูว่ามันต้องควบคู่กันทั้งสองอย่างนะคะ ถ้าเราขาดความสวยแต่เราไม่มีความพยายาม เราก็ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น แต่ว่าถ้าเรามีความสวยแต่เราไม่มีความพยายามเนี่ยก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ ดังนั้นหนูคิดว่าเราต้องทำสองสิ่งนี้ให้ควบคู่กันไปค่ะ เพราะว่าความพยายามของเราเนี่ยมันจะมาเอง ถ้าเราอยากไปจุดสูงสุด ความงามมันก็จะมาต่อไป แล้วก็มาทำได้ที่อะตอมคลินิกนะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ